สองพ่อลูกเตรียมพลุตะไลเพื่อที่จะไปใช้ในงานศพแต่เกิดระเบิดตูมสนั่นขึ้นก่อนนะคะในพื้นที่ตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองสระแก้วค่ะก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต1รายและบาดเจ็บ1รายด้วยกันค่ะ วันนี้ค่ะวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมาได้เกิดเหตุระเบิดของพลุตะไลนะคะที่บริเวณบ้านเลขที่ 8 หมู่ที่ 12 ตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วค่ะมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายชื่อว่านายฤทธิพรเจริญสุขอายุ 40 ปีค่ะอยู่บ้านเลขที่ 8 หมู่ 12 ตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วมีแผลฉีกขาดบริเวณคิ้วซ้ายมือซ้ายหัวเข่าซ้ายข้อเท้าด้านซ้ายและบริเวณใบหน้าเต็มไปด้วยเขม่าวดินปืนค่ะได้ถูกนำตัวส่งรักษาอย่างเร่งด่วนด้วยรถกู้ชีพของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสระแก้วค่ะเหตุการณ์นี้สว่างสระแก้วเข้าตรวจสอบพบว่ามีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ1รายชื่อว่านายประเสริฐเจริญสุขอายุ 71 ปีค่ะจากการสอบสวนนายประเสริฐผู้เสียชีวิตพร้อมด้วยนายฤทธิพรลูกชายซึ่งมีอาชีพรับจ้างทำตะไลเพื่อใช้ในงานศพนะคะ ซึ่งเมื่อเวลาประมาณ 12:30 น.ของวันที่ 6 ที่ผ่านมาผู้เสียชีวิตค่ะนั่งทำตะไลอยู่บนบ้านพักแล้วก็ได้เกิดระเบิดขึ้นเสียงดังบ้านหลังดังกล่าวที่ใช้ในการทำพลุพังเสียหายทั้งแถบค่ะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าสถานที่ดังกล่าวได้รับอนุญาตให้ดำเนินการหรือไม่ค่ะส่วนศพของผู้เสียชีวิตเจ้าหน้าที่ได้ส่งไปตรวจชันสูตรอย่างละเอียดค่ะที่โรงพยาบาลพร้อมทั้งประสานญาติเพื่อให้มารับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ